การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สามสิบเก้า วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หัวข้อวิจัย การติดตามความหลากหลายชนิดของนกบริเวณพื้นที่สงวนชีวมณฑลแม่สาคอกม้าจังหวัดเชียงใหม่ คุณสุภลักษณ์ สิริ ติดตามสัตว์ป่าทั้ง สี่ กลุ่ม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีการเปลี่ยนแปลงทุกปี ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความชุกชุมของนกในพื้นที่ การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัวข้อวิจัย Securing Mainland Southeast Asia Last Viable Population เจมส์ ดาวิด สมิธ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นำโดยท่าน ดอกเตอร์ชวาน ธานิกอน ได้จัดเวิร์กช็อปให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ในขณะนั้น เพื่อร่วมกันดูว่าการกระจายของเสือโคร่งเป็นอย่างไรใน สิบเจ็ด ผืนป่าของประเทศไทย พบว่ามีเพียง สิบสาม กลุ่มป่าโดยพื้นที่ที่ไม่พบเสือโคร่งก็ไม่พบเหยื่อ อย่างเช่นกวางด้วยเช่นกัน การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวข้อวิจัย ฐานข้อมูล eBird กับการอนุรักษ์สัตว์ป่าภาคพลเมืองในประเทศไทย คุณ อิงคยุทธ ซาอา eBird เป็นฐานข้อมูลวิทยาศาสตร์พลเมืองที่เกี่ยวกับนก ถูกพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยคอเนล มีการใช้ในไทยประมาณหนึ่งทศวรรษ เป็นประโยชน์มากในการเก็บข้อมูลส่วนตัว ในการเก็บข้อมูลการดูนกของเราเอง หรือการเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด และเพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูล
ค่ะ การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หัวข้อวิจัย ปัจจัยแวดล้อมที่ชักนำช้างป่าออกมาทำลายพืชผลการเกษตรบริเวณผืนป่าตะวันออกของประเทศไทยค่ะ โดยอาจารย์รัตนวัฒน์ ชัยรัตน์ค่ะ โดยโครงการได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านในพื้นที่ให้การข้อมูลงานวิจัย และผู้ช่วยอีกหลายท่านค่ะ ช้างมีความเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ถึงแม้จะมีประชากรมาก เนื่องจากมีความต้องการล่างวงช้าง ประชากรช้างที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ทำให้ช้างออกมาสร้างผลกระทบกับราษฎร เกือบจะทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ เช่น กุยบุรี เนื่องจากสภาพพื้นที่ป่าถูกแย่งค่ะ ภาคตะวันออกเดิมเป็นป่าดิบใหญ่ค่ะ ในอดีตมีการทำไม้ พื้นที่ป่าที่หลงเหลืออยู่ จึงกระจัดกระจายค่ะ และมีชาวบ้านเข้าใช้พื้นที่จนได้กรรมสิทธิ์เป็นโฉนด การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสาม ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หัวข้อวิจัยการปล่อยนกแก๊กคืนสู่ธรรมชาติบนเกาะกูด โดยดอกเตอร์นันทิดา สุธรรมวงศ์ค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งคณะวนศาสตร์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ องค์การสวนสัตว์ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอำเภอเกาะกูดค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นได้โดยในปี สี่แปด สี่เก้าห้าศูนย์ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีการปล่อยนกแก๊กในพื้นที่เขาชมพู่เขาเขียว ซึ่งพบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะปล่อยนกที่เกิดจากการเลี้ยง ปล่อยสู่ธรรมชาติได้ โดยนกแก๊กก็เป็นนกเงือกชนิดหนึ่ง นกเงือกเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดี จึงเป็นโอกาสที่ดีและท้าทาย ที่จะปล่อยนกแก๊กที่เลี้ยงจากสวนสัตว์ไปปล่อยสู่ธรรมชาติ โดยเลือกที่จะปล่อยที่เกาะกูด เพราะเกาะกูดเคยมีนกแก๊กอยู่เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันเหตุผลที่ไม่มีแล้ว เป็นเพราะว่ามีการล่า หรือการท่องเที่ยวจึงทำให้สูญหายไปแล้ว จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำไปปล่อยค่ะ